มันเป็นเรื่องราวของไอ้ทิด มันเป็นคนชอบ ล่าสัตว์นั่นแหละ สิ่งที่มันล่าสัตว์ก็คือการหาหนู ยิ่งตอนช่วงหนาวๆอย่างนี้มันมันจะชอบมันเป็น งานที่มันชอบมากนะงานหาหนูของมัน ช่วงหลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จหรือว่ากำลังจะเกี่ยวข้าวเนี่ย คือฤดูเขาหาหนูกันแหละครับหนูมันจะมันหนูมันจะ ถ้ามาปิ้งมันจะอร่อยมากนะช่วงเนี้ยช่วงเกี่ยวข้าวหรือไม่ก็หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จหน้าหนาวพูดง่ายๆช่วงหนาวๆอ่ะนั่นแหละ ผมก็ชอบหาหนูตอนนั้น ไอ้ทิดก็เหมือนกัน มันก็เป็นคนชอบหาหนูมันก็หาเก่งมากเหมือนกัน วิธีหาหนูมันก็มีหลายอย่างเนาะบางบางคนก็เอาทำเป็นบ่วง เอาไปดักตรงทางมันเดินนะทางหนูเดินนะ ตอนกลางวันเขาก็จะมาดูรอยมัน เขาก็ทำเป็นบ่วงเอามาดักตรงทางมันเดินนะ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่า เอาเอาเหยื่อไปล่อมัน เอาหมายหมายความว่า จะเป็นลำหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะที่เหยื่อมันชอบนะ เอาไปดักตรงทางทางที่มันเดินนะ แล้วตอนกลางคืนก็เอาปืนไปยิงมันนั่นแหละ เขาอาทิตย์ไอ้ทิศนี้ชอบใช้วิธีเนี่ย คือ ตอนกลางวันมันจะ ไปเลาะเลาะดูก่อน ไปสำรวจดูทางเดินของหนู ว่าบริเวณไหนมีหนูผ่าน มันก็จะเอาเอาเหยื่อไปล่อเอาลำไปล่อไปวาง ตามตามทางเดินของหนูอะ พอตอนกลางคืนก็ทำไปหลายจุดเหมือนกันแหละ อาจจะเป็น สี่จุดห้า จุดหรือว่า ก็ประมาณเนี้ย ตอนกลางวันช่วงเย็นๆ พอตกตอนกลางคืนมาก็ เตรียมตัวไปยิงมัน วิธีมันก็คือว่าไปเลาะดู เลาะดู คือย่องย่องเข้าไปตรงตรงที่เอาเหยื่อล่อแหละพูดง่ายๆแล้วก็เอาไฟหน้าไปส่องดู แล้วใช้ปืนยิงนี่แหละ ไอ้ทิศมันทำแบบนี้ ทีนี้คืนนั้น มันไปหาหนูอยู่ที่ป่าป่านึง มันรู้สึกว่ามัน มันเป็นป่าที่ยังไงล่ะ ที่เปี่ยวพอสมควรน่ะ ห่างไกลจากผู้คนห่างไกลจากชุมชนห่างไกลจาก คือเปี่ยวมากนะป่านั่นน่ะ แล้วก็หนูก็ใช้ได้หนูก็มีเยอะเหมือนกัน มันก็ทำที่มันเคยทำนั่นแหละ คือตอนกลางวันไปเลาะดูเอาเหยื่อไปล่อ ตอนกลางคืนก็ใช้ปืนไปยิง ทีนี้ ครั้งนั้นน่ะมันรู้สึกว่ามันแปลกมากครับ พอมันเดินเลาะเข้าไปนะ ปกติมันก็จะ ค่อยๆย่องเข้าไปหนูมันจะแคะมากนะครับ ถ้าถ้าคนไม่เคยหาเนี่ยถ้าคนไม่เคยยิงหรือว่าคนไม่เคย เอ่อไปไต่เนี่ย มันไม่ทันมันหรอกมันแคะ มันต้องคนที่เคยทำเคยชำนาญนะ เขาจะมีวิธีเดินย่องเข้าไปจะ สุ่มสี่สุ่มห้าไปแบบ เดินสเปะสปะส่งเสียงออกไปไม่ได้นะครับหนูมันจะวิ่งหนีก่อน การเดินเข้าไปยิงมันก็ต้องคือต้องเงียบมากนะ ไม่ให้ใครไม่ให้ใครมาอยู่บริเวณนั้นเลยต้อง ต้องไปแบบเงียบๆเนี่ย มันถึงจะทันหนูหนูถึงจะได้หนูถึงจะตายใจและถึงถึงจะยิงมัน นั่นแหละเขาคนหาหนูเขาใช้วิธีนั้นนะ การย่องเข้าไปยิงมันต้องต้องต้องเงียบอย่าง เงียบที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะ การเดินต้องไม่มีเสียงสักอย่างนะไม่มี เศษไม่มีเสียง เท้าเราไปเหยียบกับ เศษหญ้าเศษอะไรต้องไม่ให้มีนะครับมันมันยังจะทันหนู ตอนนั้นเขารู้เป็นยังไง ไอ้ที่ก็ทำแบบนี้แหละทำที่มันเคยทำนี่แหละ มันก็ย่อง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 เข้าไป พอ เงยหน้าเอาไฟ หน้าเอาไฟฉาย ที่คาดที่หัวเนี่ย เงยขึ้นดูปรากฏว่า เป็นคนมายืนอยู่ข้างๆ กับตัวหนูนะครับ ยืนอยู่ใกล้ๆนะ มันรู้สึกแปลกใจเอาใครไปยืนอยู่ตรงนั้น พอส่องดูก็เป็นคนเป็นรูปเป็นเป็นผู้ชายนะผมยาวๆ เป็นเหมือนคนบ้าอะไรประมาณนั้นนะ ไม่ใช่ผู้หญิงนะแต่ว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าผมยาวเซเซิงเหมือน เหมือนคนบ้าที่เราเห็นอยู่ตามถนนตาม เดินอยู่ตามถนนแหละ มันไปยืนอยู่ทำไมตรงนั้นตรงบริเวณที่หนูกำลังกินเหยื่ออยู่นะ ไอ้ที่ก็พยายาม ส่งซิกแล้วว่า คือส่งพยายาม บอกให้มันไม่หนีไปนะบอกว่าอย่าให้มันไปยืนอยู่บริเวณนั้นเดี๋ยวหนูมันจะวิ่งหนีนะ พยายามส่งซิกทุกอย่างพยายามทำทุกอย่างพยายาม คือ ทำไม่ให้มีเสียงนะพูดง่ายๆแต่ว่าพยายามบอกไอ้นั่นบอกให้มันหนีไปนะ หนีไปจากบริเวณนั้นนะ แต่นั่นก็ ไม่รู้ไม่ชี้เหมือนเหมือนเป็นบ้าอยู่นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นคนหรือเป็นผีหรือว่าเป็นคนบ้ายังไง มันก็ไม่หนีไปไหนมันก็ยืนอยู่นั้น แต่ที่น่าแปลกใจอย่างมากก็คือว่า หนูมันวิ่งหนีเลยนะครับ ทั้งที่คนก็ยืนอยู่ใกล้ๆมันนะทั้งที่ไอ้คนนั้นนะ ก็ยืนอยู่ใกล้ๆตัวหนูนั่นแหละ แต่ทำไมหนูมันถึงไม่วิ่งหนีไปไหน หนูเมื่อกินของมันกิน ลำกินเหยื่อที่ไอ้ทิศเอามาล่อนั่นแหละ แต่คนไอ้คนนั้นก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ หนูมันก็วิ่งไปไหนนะ ทิศก็ บอกส่งซิกยังไงไอ้นั่นก็ไม่หนีไปไหนนะ ทิศก็เลยตัดสินใจยิงหนูตัวนั้นเลย ก็ประมาณว่าจะ คือยิงให้ตัวถูก ให้ให้ตัวให้ถูกตัวหนูนะไม่ให้ยิงให้ถูกตัวไอ้นั่นนะเพราะว่าไอ้นั่นกับหนูก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละแต่ว่า ส่งซิกไล่มันไปมันก็ไม่ไปก็ไม่รู้ทำทำยังไง ก็จะเป็นต้องยิงไปเลย ยิงพยายามยิงใส่หนูนะไม่ให้ยิงถูกตัวไอ้นั่นนะ ก็ได้ หนูก็ตายก็ได้ พอยิงปืนเสร็จดังตึ้ม ไอ้นั่นก็ไม่เห็นแล้ว ไอ้ทีก็ไปเก็บเอาหนูตัวนั้น ก็ได้ก็โอเคก็ได้หนูแต่มันก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่า ทำไมไอ้นั่นมันหายไปไหน ทั้งที่ เมื่อกี้ก็เห็นยืนอยู่ใกล้ๆหนูอะแต่พอยิงปืนแล้วมันก็ไม่เห็นอีกแล้ว ไอ้ทิดก็ไป คือเป็นคืนนั้นน่ะเป็นลักษณะอย่างนี้ทั้งคืนนะครับ หมายความว่า ไปยิงหนูน่ะจังหวะที่กำลังจะยิงจะเห็นไอ้นั่นน่ะทุกครั้งเลย แล้วหนูก็ไม่วิ่งไปไหนนะหนูก็ไม่วิ่งหนีไปไหนอ่ะ แต่นั้นก็ยืนอยู่บริเวณนั้นน่ะไอ้คนนั้นน่ะไอ้ผมยาวน่ะ มันก็ ก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันเอามันเป็นยังไง ป่าบริเวณนี้มันเป็น แล้วไอ้นั่นมันเป็นใครมันเป็นผีหรือเปล่า มันก็ ก็แปลกใจเหมือนกัน แต่ว่าคืนนั้นมันก็ได้หนูมาพอสมควรหรอกคือ จังหวะที่มันยิงทุกครั้งมันก็ได้หนู แล้วมันก็เห็นไอ้นั่นทุกครั้งจังหวะที่มันยิงเนี่ย พอยิงเสร็จก็ไอ้นั่นก็หายไปเหมือนเดิมเป็นลักษณะที่ทุกครั้งทุกทุกครั้งที่ยิงที่ยิงหนูจะเป็นลักษณะนี้ คืนนั้นไอ้ทิศก็ได้หนูมาก็สี่ห้าตัวครับก็เป็นหนูที่ตัวใหญ่มันก็มาปิ้งให้ เพื่อนให้ญาติอะไรของมันกินนั่นแหละ แต่มันก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง แล้วไอ้นั่นมันเป็นใคร มันไปยืนอยู่ตรงนั้นทำไม แล้วทำไมหนูถึงไม่วิ่งหนีไปไหน มันก็พยายามสืบหาสาเหตุอยู่แต่ว่ามันก็ยัง หาคำตอบไม่ได้ ว่าป่านั้นเป็นป่าป่า ป่าผีหรือป่ายังไง คือมันยังหาข้อสรุปไม่ได้กับ กับเรื่องที่เกิดขึ้นในเรื่องตรงนี้ แต่ว่า มันก็ได้หนูนั่นแหละคืนนั้นน่ะมันก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่เหมือนกัน มันเป็นเรื่องเล่าของไอ้ทิดคนหาหนู